เรามาฟังธรรมก็ฟังให้มันจริงฟังให้ถึงจิตถึงใจ ถ้าฟังธรรมไม่ถึงจิตถึงใจมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะใจเป็นที่ ตั้งแห่งศีลแห่งธรรม ส่วนกายมันอยู่ไม่ได้ ศีลธรรมคือความจริง อกุศลธรรมคือของปลอม บาปก็เป็นธรรมเหมือนกันบุญก็เป็นธรรมเหมือนกันกุศลธรรมอกุศลธรรม กุศลแปลว่าบุญอกุศลแปลว่าบาป ก็มีบาปมีบุญมีคุณมีโทษมีดีมีชั่วมีผิดมีถูก มีรู้มีหลงอยู่อย่างนั้นคนเรายังไม่ได้ฝึกหัดดัดแปลง ถ้าฝึกหัดดัดแปลงให้มีสติมีปัญญาแก่กล้ามีสมาธิปัญญาวิริยะสติสมาธิปัญญา มันก็คงไม่ไปไหนมาไหนหรอกมันอยู่ในอำนาจของสติของปัญญาแล้ว สติปัญญาปัญญาปัญญาสติเป็นมหาสติเป็น มหาปัญญามหาแปลว่าเป็นใหญ่นะ ไม่ใช่มหาเรียนนะมหาปฏิพฤติปฏิบัติเอา ปฏิบัติมหาเรียนเราเรียนสัญญาเฉยๆความจำได้ไหมรู้ตามกระดาษตามหนังสือ ความพูดของคนอื่นมาจำนึกว่าเป็นของตัวไม่ใช่ มันต้องเกิดจากจิตจากใจของตัวเองปัจจตังมันเกิดขึ้นมาในดวงจิตดวงใจ นั่นถึงว่าเป็นมหาสติมหาปัญญาว่องไว ทันเหตุทันการทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เลื่อนเล่อเผลอสติไม่ประมาทมัวเมา จิตใจก็ได้ผ่องได้ใสได้รู้ได้สิ แจ่มชัดเข้าไปทุกทีทุกทีไล่แต่ขั้นหยาบไปหาขั้นกลางขั้นละเอียดนินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมา ธรรมมันก็มีหลายขั้นหลายภูมิธรรมหยาบก็มีธรรมภาคกลางก็มีธรรมปเนตก็มี ธรรมของพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ต้องเป็นธรรมปเนตกิเลสทั้งหลายตามไม่ทัน เป็นเร็วกว่ายิ่งแก่เอิดไอ้พด ถ้าฝึกให้มันถึงภูมิความรู้จริงๆแล้วมันอยู่ไม่ได้มันต้องรู้ขึ้นมาอะไรที่จะเกิดขึ้นมันก็รู้ก่อนรู้ก่อนเมื่อเกิดไม่ได้ มากันตบตาตบตาตบตา ตาบอดหูหนวกไปหมดกิเลสทั้งหลายอะไรเดี๋ยวจะทำล้วนๆ พุทโธก็เต็มดวงเลยนี่พุทโธพุทธะก็เต็มดวงขึ้นมา สว่างจ้าขึ้นมาเหมือนดวงพระอาทิตย์ดวงพระจันทร์เนี่ยไม่มีเมฆมีหมอกมันก็สว่างจ้า ถ้าวันไหนมันยังมีเมฆมีหมอกปกคลุมหุ้มห่ออยู่ มันก็ไม่สว่างกระจ่างแจ้งสายแสงลงมาด้วยควบสง่าผ่าเผยอะไรหรอก นี่เราไล่กิเลสคือเป็น เคี่ยงกีดกั้น ไม่ให้สว่างกระจ่างแจ้งทำให้จิตดำกำตาจิตมืดจิตบอดจิตหนวก ถ้าไล่กิเลสให้หมดจากจิตจากใจจิตก็เป็นจิตสะอาดใจก็ใจสะอาด จิตใจนี่ก็พูดไปเฉยๆสมมติเฉยๆถ้ามันถึงตัวมันกายสมมติกายมันหยัดไปแล้วพูดอะไรก็ไม่ถูกมันหรอกนะ เป็นอัตโนมัติของมันนะ กันไม่สมมติบัญญัติมันก็พูดกันไม่ได้มันฟังกันไม่ได้ต้องเอาสมมติมาพูด ถ้าทำล้วนไม่มีเรื่องจะพูดหรอกมันหมดแล้วนะ แต่ว่าทำยังไม่เกิดไม่มีก็ทำให้มันเกิดมันมีแล้วก็ทำให้มันเจริญมันรุ่งเรือง ให้มัน ผ่องมันใส ถ้ามันผ่องมันใสมันสะอาดสะอาดอะไร ผ่านมานิดๆหน่อยๆมันก็รู้เหมือนผ้าขาวๆนี่มดตัวเล็กๆไต่มามันก็เห็นน่ะ ถ้าผ้าดำๆคงจะไม่เห็นน่ะ จิตใจของเราเหมือนกัน กิเลสตัวน้อยตัวใหญ่ตัวหยาบหรือจะละเอียดจะเกิดขึ้นมาในดวงจิตดวงใจไม่เกิดในกายในอะไรมันก็รู้รู้แล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรจะจีรังยั่งยืนถาวรแน่นอนอะไรหรอก มีแต่การเกิดการดับเท่านั้น เพี้ยทำเราทำนี่ก็ไม่ทำเพี้ยทำเอาอะไรทำให้มันรู้เฉยๆอย่าให้มันหลง ถ้าหลงอ่ะมันติดมันคล้องมันคา อยู่ในภพน้อยภพใหญ่เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่นี่ลุ่มๆดอนๆต่ำๆสูงๆไม่รู้ทางออกเหมียนมดมันไต่ขอบด้งเลยนะโค้งไปโงมาไม่รู้ทางจะออกมันหลง ถ้าไม่หลงมันก็ไม่คงไม่ไต่อย่างนั้นหรอก มันก็ไปทางโกงเลี้ยวเลยนะมันหลงนะถึงได้มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย มาทุกข์มายากลำบากลำบนอยู่นี่เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วไม่ แล้วไม่เลิกจากที่ เราก็ทำให้มันรู้ถ้ามันรู้มันก็ไปหลง มันก็ไปดีมาดีนั่นน่ะก็แจ้งทั้งโลกก็แจ้งทั้งธรรมก็แจ้ง ถ้ามันแจ้งมันจะมาเกิดเอาอะไรอีก มันเบื่อมันหน่ายมันคลายกำหนัดทุกสิ่งทุกอย่างพอแล้วอิ่มแล้ว เนี่ยเรากินข้าวอิ่ม ถ้าคนดึงแขนหรือเรียกเขาไปกินอีกก็คงกินไม่ได้มันอิ่มแล้วมันจะอาเจียน ถ้าอาเจียนมันก็ห้าออกมา มันอิ่มถ้ายังไม่อิ่มเนี่ยมันก็เข้าไปกินอยู่สม่ำเสมอนี่ เรายังมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอยู่นี่ แต่พวกความลุ่มความหลงโมหะโมหะคือความหลงโมหะอวิชชา พลิกอวิชชาเป็นวิชาจรณสัมปันโนสุขโตมันจะไปดีมาดีโลกวิทูก็เป็นผู้จะแจ้งโลกแจ้งธรรม อนุตตโรปุริสาธรรมสารถิตัสสาเทนุสานังบุตโธโควาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์อินพรหมยมยักษ์ทั้งหลาย มันสูงส่งกว่าพวกอินพวกพรหมพวกเทพบุตรเทวดาไปแล้วนะ ทำให้มันสูงก็สูงได้ทำให้มันต่ำมันก็ต่ำได้ แต่ว่าสูงสูงต่ำต่ำนี่ก็สมมติเฉยๆ ถ้าทำมันไม่มีสูงไม่ต่ำมันราบลื่นไปหมด เป็นหน้ากองไฟของมันเลยมันเรียบร้อยหมด พูด ผมเอาสมมติมาพูดให้ฟัง เพื่อจะได้เข้าใจนำไปประพฤติปฏิบัติสอนจิตสอนใจของตัวให้มันแก่มันกล้ามันสามารถอาหาร ให้มันรู้แจ้งแทงตลอด มันถึงจะไม่เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่อีกต่อไปจะได้เลิกภพเลิกชาติ ถ้าต้องการมาเกิดก็ไม่ว่าอะไร เกิดแล้วก็อย่างเก่านี่นะเอาเนี่ยหนังมังสังจากท้องบิดมารดาเนี่ยนะเอามาเป็นเนี่ยเป็นหนังเนี่ย มาเกิดมาเท่ามาแก่ชราคำค่า เกิดมาที่แรกก็เป็นหนุ่มเป็นเด็กเป็นหนุ่ม เป็นมาแล้วก็เป็นกลางคนเราก็แก่ชราเท่าชะแลแก่ชรายอยหาเข้ากองฟืนกองไฟไปนะ เพราะมันแก่แก่ไปแก่มามันคือแก่เข้ากองไฟพอดีนะ ถ้าไม่แก่กองไฟก็แก่ลงหลุมขุดหลุมดีๆเขาก็แก่โยนลงหลุมมันจะเหม็นเอาดินถมให้ดี มันเหม็นที่สุดนะมนุษย์มนาเนี่ยนะ ในว่ามนุษย์มนาสัตว์เดรัจฉานในน้ำบนบกก็ล้วนแต่ของเหม็นทั้งนั้นน่ะถ้ามันตายมันเน่ามันเปียกมันเน่าแล้วมันเหม็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ในน้ำบนบกเป็นของเหม็นทั้งนั้นน่ะมนุษย์มนาก็เป็นของเหม็น ถ้าเอาแป้งมาทาน้ำมันมาทาเนี่ยคงจะหอมหน่อย ใครถูกกินที่ไหนก็สืบหาแล้วทีนี้ หอมอะไรหอมอะไรแล้วนะ ถ้าเห็นเหม็นก็เหม็นอะไรเหม็นอะไรอีกล่ะ ยุ่งไปหมด ควรสร้างสมอบรมบ่มนิสัยบารมีให้มันแก่มันกล้าสามารถอาถรรพ์ เรามาเกิดอีกภพใหม่ชาติใหม่ ได้ฟังธรรมนิดหน่อยมันก็ทะลุปูโป่งไปได้ ถ้ามันยังอ่อนอยู่มันก็ไม่สามารถอาถรรพ์จะทะลุปูโป่งไปได้ก็ยังคล้องยังคาอยู่อย่างนี้นะ เพราะมันหลงถ้ามันรู้แล้วมันจะ มันก็สว่างแล้วนั่นรู้ เนี่ยเราหลงทางเนี่ยเข้าดงใหญ่ดงป่าใหญ่ดงใหญ่เราหลงถนนหนทางหลงออกมา แต่ป่าไม่หลงดันไปอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าทางออกทางเข้าที่ไหน บืนไปอย่างนั้นวันยังค่ำคืนยังรุ่ง ถ้าไม่หลงนะก็ไม่ไปที่มันรกรุงรังไปตามถนนหนทางไปถึงเร็วถึงบ้านถึงซอกถึงจังหวัดถึงตำบลเร็ว เพราะความหลงเนี่ยความหลงงมงายอโมหะวิชามันครอบงำหัวใจ ใจนี่เป็นตัวหลงถึงได้มาเกิด ส่วนธาตุส่วนขันธ์ของบิดามารดานั่นแหละ จิตเข้ามาปฏิสนธิ แล้วก็ ส่วนธาตุขันธ์มันก็แตกสาขาออกแขนสองขาสองหูสองตาสองจมูกสองหัวหนึ่งกายอาการ32นี่นะเอาได้มาจากบิดามารดาแล้วก็พระบิดามารดาไหว้พระสวดมนต์เดินโยกมนั่งสมาธิทำจิตทำใจ สำละสสางอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ท่านไม่ต้องการเราเป็นปฏิบัติบูชา ให้เป็นสิริมงคลแก่เราเองเนี่ยแต่ก็แผ่ให้แก่สัตว์เล็กสัตว์น้อยในน้ำบนบกเจ้ากรรมนายเวรทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เขามาได้ถามหาอัน หนี้สินอะไรบางทีเราได้ พลาดพลั้งไปหลงลืมไปไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในน้ำในบนบกเขาอยากจองกรรมจองเวรเราเอาบุญเนี่ยแผ่ไปให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เขาจะได้ไปเกิดดีถึงสุขเป็นมนุษย์มนาปฏิบัติศีลธรรม หนีจากวัฏสงสารความเกิดแก่เจ็บตายนี่ มันพ้นไป ข้ามทะเลวนแต่มันอย่าวนมากเกินไป เร่งให้มันถึงฝั่ง โอกแองแกงกันดารมันข้ามได้ยากที่สุดน้อยคนที่สุดจะข้ามได้ข้ามมหาสมุทรทะเล ชาติ ชรา พยาธิมรณะเป็นโอกแองแกงกันดาร ไม่มีสติไม่มีปัญญาจริงๆเนี่ยมันข้ามไม่ได้ ยังไปฆ่าวนอยู่นั่นน่ะวนไปวนมาอย่างนี้ตกน้ำไหลวนอยู่น่ะเดี๋ยวก็จมลงพื้นในพื้นน่ะ พื้นน้ำอะไรก็สร้างมันพื้นน้ำมหาสมุทรทะเลก็สร้างน้ำซีน้ำมูลน้ำโขงก็ดี ถ้าไปตกน้ำวนมันก็จมลงไปนะพื้นน่ะเป็นเหยื่อของจระเข้หรือปูปลาอะไรนะ เพราะความวนความเวียนเวียนไปเวียนมาเกิด ต่ำๆสูงๆลุ่มๆดอนๆนี่ก็เพราะความหลง เรามาเป็นมนุษย์สมควรแล้วสมควรจะปฏิบัติให้มันเกิดมันมีมันเป็นมันไปมันรู้มันสลัดเลี้ยว จะไปเอาเวลาไหนอีกมันก็สมควรแล้วมนุษย์นี่นะจะทำได้นอกจากมนุษย์มันทำไม่ได้หรอก สัตว์เดรัจฉานก็ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าก็มันได้มอบศาสนาให้พวกเหล่านั้น ไม่ได้มอบให้สร้างมากงอกควายอะไร มอบให้มนุษย์มนาเนี่ยนะ ภิกษุณีแต่ก่อนมีภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาสัมมาเนรสัมมาเนรี พวกเหล่านี้รักษาพระศาสนาจะได้เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าจะได้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างพระองค์ ถึงได้วางศาสนาไว้ ก็เพราะความเมตตาอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆ คุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่มีได้คุณพระธรรมหาประมาณไม่มีได้คุณพระอริยสงฆ์หาประมาณไม่มีได้ เรียกว่าอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆ เมตตาแก่สัตว์โลกแต่สัตว์โลกไม่เมตตาตนนี้ ไม่รับเอาความเมตตาของพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนจิตสอนใจของตัว ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นตามยถากรรมกัมมุนินายถาโลเกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ กรรมดีกรรมชั่วกรรมผิดกรรมถูก มันมีหลายกรรม กรรมไม่วางก็มี กรรมแล้วกรรมเล่าอยู่อย่างนั้นก็คือขาดข้ามืออยู่อย่างนั้น นี่มันก็ขาดค่าใจเพราะใจไปกำไปมัดไปรัดไปลึงไปตึงไว้ ไม่ปลดไม่ปล่อยไม่เปี้ยงออก นึกว่าเป็นของดีเลยกำอยู่อย่างนั้น ผลที่ท้ายกรรมของชั่วซ่าลามกไม่ใช่ของดีอะไร คนดีมันต้องสร้างแต่กรรมดีสร้างกรรมดีให้มันเกิดมันมีกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมกายกรรมก็เป็นกรรมดีวาจีกรรมก็เป็นวาจีที่วาจาที่ดีมโนกรรมใจก็เป็นกรรม ที่ดี มันถึงจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ให้มันสะอาดสะอาด เราไม่ชำระไม่สะสาง ไม่ทำให้มันเกิดมันมีใครเขาจะมาทำให้หรอก เพราะเราเองเป็นคนผู้จะทำไม่เอาเอง ก็ใจใครใจมันกายใครกายมันลูกพ่อแม่ทำให้กันไม่ได้ แต่ตัวของใครของมันอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้องค์เดียวเราก็พ้นไปแล้ว จะทำให้กันได้ ทำให้กันไม่ได้ ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันออกจากที่เดียวกันก็ทำให้ไม่ได้แล้วแต่จิตใจของใครของมันเนี่ยสะสมสร้างให้มันเกิดมันมีเสียบุญเสียบาปเสีย สวรรค์นรกมีบาปมีบุญมี สวรรค์มีนิพพานมีพรหมโลกมีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่าเอาภาษิตของอันคอมมิวนิสต์มาใส่ทำดีได้ดีที่ไหนมีทำชั่วได้ดีมีถมไป อย่างนี้มันใส่ไม่ได้มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดตกนรกไม่รู้ว่าจะกลับจะกันมันจะได้ขึ้น พยายามสร้างให้เกิดให้มีบ่มนิสัยของเราให้มันแก่มันกล้า ทำไปทำไปมันก็ไม่อ่อน มันก็ทวีคูณขึ้นทวีคูณขึ้น จะตั้งหลักตั้งตัวได้ไม่หวั่นไหวไปในทุก สิ่งต่างๆมันก็ไม่หวั่นไหว ถ้าจิตใจของคนใดไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมสุขก็ดีทุกข์ก็ดีสรรเสริญก็ดีนินทาก็ดีมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สุขทุกข์เหล่านี้โลกธรรมถูกต้องเลยพุทธัสสะ โลกธรรมเมหิจิตตังยัตตะนกัมปติอโศกังอุเดสังเคมังเอตัมมังดังมุตตมัง พระองค์ว่าเป็นมงคลอันอุดมเลิศ เราชอบอัปมงคลหรือชอบสิริมงคล ก็สร้างเอาให้มันเกิดมันมี แต่ยังมีชีวิตอยู่นี่ตายแล้วยังไปสร้างมันสร้างไม่ได้หรอก ไปตามยถากรรมมันนะ มันมีอยู่ เราสร้างกรรมดีกรรมดีก็เกิดขึ้นเราสร้างกรรมชั่วกรรมชั่วเกิดขึ้นกรรมชั่วพอเราทุกข์ทรมานแสนสาหัส ทั้งร้อนกระวนกระวายกระเสียกระสน ให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนบ้านเหมือนช่องเขา เดือดร้อนทั้งนอกทั้งในกายก็ร้อนใจก็ร้อนวาจาก็ร้อน แต่ปูแต่ปลามันยังรู้ว่าวังโน้นเย็นวังนี้เย็นมีโคตรมีขอนมีตมมีโคลน มันก็อยู่อย่างนั้น มันมีที่อาศัย วังร้อนๆน้ำร้อนๆมันไม่อยู่ เข้าไปมันก็วิ่งหนี แต่สัตว์เดรัจฉานเขายังรู้ว่าร้อนรู้เย็นเรามนุษย์มนาทำไมยังไม่รู้ล่ะ ความไม่รู้เนี่ยมันสำคัญ แล้วก็ไม่รู้ทั้งไม่รู้ทั้งไม่เชื่ออีก บุญมีบาปมีสวรรค์มีนรกมีก็ไม่เชื่ออีกสุขมีทุกข์มีก็ไม่เชื่อมันเกิดให้เห็นอยู่ก็ยังไม่ดู ควรชั่วซ่าลามกป่วยเราก็ยังดูอยู่ อยู่ในเรือนจำแต่ไม่ได้คนชั่วซ่าลามกเท่านั้น เขาปลูกทรมานไว้นั่น เต็มเรือนจำจะเรียนเตรียมแตก ถูกเขายิงเป้ายิงอะไรเอาไปยิงเป้ายิงอะไร มันก็ล้วนแต่ทำความชั่วซ่าลามกถ้าทำความดีใครจะไปทำล่ะเขาก็กลัวบาปเหมือนกันเพราะเขาจะทำไปนะ มันก็ดูเหตุดูผลเนี่ยก่อน ทำอะไรลงไปจะต้องมีเหตุมีผลมีต้นมีปลายรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูก รีบสร้างให้มันเกิดมันมีถ้าสร้างให้มันเกิดมันมีได้แล้ว บุญเหล่านี้จะเป็น ผู้อุปถัมภ์บำรุงค้ำจูนนุนหนุนตกแห่งหนตำบลไหนก็ดีบุญกุศลนี่จะค้ำจูนนุนหนุนไปในทางที่ดี อยู่ในโลกนี้ก็ดีไปโลกหน้าก็ดีหรือมาอยู่ในโลกไหนก็ดี สร้างมันเบิดโลกเบิดสงสารไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดก็ยิ่งดีที่สุดแล้วถ้าสร้างไม่ได้มันไม่ยังอ่อนอยู่เลยมันเรียกจำเป็นนั่นมัน บังคับกันไม่ได้ มันก็มีอ่อนมีแก่แต่ใบไม้ยังมีใบอ่อนใบแก่ บัวสีเราหนึ่งมันอยู่ในโคลนตมโน้นใต้รากมันหน่อยเป็นเหยื่อเต่าเหยื่อปลาอยู่ เหล่าที่สองไม่ขึ้นอยู่ในเง่าในรากเหล่าที่สามมาครึ่งน้ำยังไม่พ้นน้ำเหล่าที่สี่มันพ้นจากน้ำแล้วพอต้องแสงพระอาทิตย์ก็แยกขึ้นมาบานขึ้นมา หน้าสวยหน้า ทัศนาจรถ้าเป็นดอกบัวมีสีมีสันแล้วก็หน้าทัศนาจรจิตใจของเราในกันถ้ามันพ้นจากสิ่งเหล่านี้มันบอกไม่ถูกของปัจจตังดูเอาจิตใจของใครของมัน วิญญูชนจะรู้ได้อย่างนี้ รีบทำให้มันเกิดมันมีอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งเดียวความตายมาถึงเข้าเลยจะเสียใจตามภายหลัง ความชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าความดีทำนั้นดีความชั่วทำแล้วย่อมเดือดร้อนตามภายหลัง รีบสร้างความดีรีบขัดรีบเกลารีบพยายามอบรมบ่มนิสัยให้มันเกิดมันมี ให้มันรู้มันเห็นมันเป็นมันไป เราไม่ทำแต่เดี๋ยวนี้จะไปทำเวลาไหน ถ้าเวลาเรายังมีลมหายใจเข้าออกถ้าหมดลมแล้วมันก็ไม่ได้เขาเข้าไปยัดปากมันก็กินไม่ได้ ก็น้ำไปให้กินมันก็กินไม่ได้ เขาไอ้ท้องหน้าท้องคำใส่ลงไปในท้องในปากมันก็เอาไม่ได้ นี่แต่คนอื่นเขาไปเอากันนะเขาไฟเขาอย่างเขาไปเขี่ยไปตรงนั้น เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจเขาออกก็รีบทำให้มันเกิดมันมีอย่าไปผัดวัน วันโน้นวันนั้นปีนี้ปีนั้น มันจะลบทุนศูนย์ตอกนะ มรดกตกทอดบิดามารดาปันมาให้พอแรงแล้วอาการ32ที่สร้างคุณงามความดีก็ได้จะสร้างความชั่วสาลามกก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ได้ รีบสร้างรีบทำให้มันเกิดมันมี ให้เป็นอัตตหิตโนนาโถซะตนนี่เลยเป็นที่พึ่งของตนไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นละ พึ่งจิตพึ่งใจพึ่งความคุณงามความดีภายในดวงจิตดวงใจของตัวนี่นะจะไปพึ่งใครอีก คนอื่นเขาก็จะตายเหมือนกันแก่อยู่เหมือนกันเจ็บเหมือนกันตายเหมือนกัน รู้ว่าแต่คนเกิดก็คนแก่คนเจ็บคนตายด้วยกันจะไปพึ่งอะไร พึ่งไม่ได้ต้องพึ่งตัวของตัวพึ่งการกระทำบำเพ็ญของเราให้มันเกิดมันมีภายในดวงจิตดวงใจใครก็มีจิตมีใจอยู่ มีทั้งกายมีทั้งวาจามีทั้งใจ ใจนั้นเป็นผู้รู้ ผู้หลงก็เรื่องของใจผู้รู้ก็เรื่องของใจ ถ้ายังไม่ขับอวิชชาขับสนิมออกจากจิตใจก็ยังเป็นจิตอวิชชาอยู่ ก็เป็นใจเป็นปัจจัยมี สังขารมีเป็นมียะสังขารมีวิญญาณมีนามมีรูปมีผัสสะโสกะปริเทวทุกขะโทมนัส พยาธิความสะอื้นอะไรโศกเศร้าโศกาอาดูรในพัดพรากจากกันไปอยากจากของรักของเจริญไปก็มีการ ร้องไห้มีการ โศกเศร้าโศกาอาดูรคับแค้นแน่นใจ ก็เรื่องของใจนี่แหละถ้าแก้ใจได้ก็เป็นถือเป็นธรรมดา ถือเป็นกรรม ของสัตว์กรรมุนินายถาโลเกโลโกอะไร สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมมาทำไว้กรรมเป็นบุญหรือเป็นบาปกรรมดีกรรมชั่ว ก็ต้องเป็นไปตามกรรมที่ทำไว้นั่นนะถ้าเราไม่ได้สร้างไว้มันก็ไม่มีที่พึ่งที่พาอาศัยหมดที่พึ่ง เวลาลมจะหมดก็จะเสียบกระสุนกระวนกระวายอย่างนั้นมันต้องไปนรกแน่ ไปอบายภูมิแน่เป็นเปรตสุรกายสติรสารนรก ลงไปอบายภูมิโน้น ไปพูดมากก็มากไปพูดน้อยก็น้อยไปไปทำวัดทำวาไปนะ